ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ตั้งท่าออกหมายจับหม่องชิตตู่ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ทหารของกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ ที่แยกตัวออกมาเป็นพันธมิตรกับกองทัพเมียนมาและก่อตั้งกองกำลัง บี จี เอฟ ขึ้นในพื้นที่จังหวัดเมียวดีคอยดูแลผลประโยชน์ในเขตอิทธิพลของตัวเองให้กับรัฐบาลเมียนมาเขาคนนี้คือผู้นำสูงสุดและอาจอยู่เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ป่วนเมืองระดับโลกทว่าหมายจับดังกล่าวถูกอัยการสั่งเบรกเพราะหลักฐานไม่เพียงพอและแนะให้ไปสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเสียก่อนยังไม่ทันได้ข้อสรุปกรณีหมายจับหม่องชิตตู่ก็ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวของเมียนมาว่าเขาไปทำอะไรให้กับประเทศไทยจึงสมควรถูกจับกุมเขาก่อกบฏต่อประเทศไทยหรือไม่และออกแถลงการถึงบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าพร้อมร่วมมือในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และหากกล่าวถึงรัฐกะเหรี่ยงปัจจุบันมีองค์กรการเมืองและการทหารของกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอยู่สามก๊กใหญ่ก๊กแรกคือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU เป็นองค์กรทางการเมืองของชาวกะเหรี่ยงซึ่งสู้รบกับกองทัพเมียนมาเพื่อความเป็นอิสระและสันติภาพของชาวกะเหรี่ยงมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีซอกวยทูวินเป็นประธานคนที่สิบเป้าหมายของ KNU คือโจมตีรุกไล่ให้ฐานทหารเมียนมาออกไปจากแนวชายแดนรัฐกะเหรี่ยงด้านตะวันออกให้หมดมีกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ เป็นปีกการทหารของ KNU นำโดยพลเอกซอจอนี่หรือนายพลจอนนี่เป็นผบ.สูงสุดและพลโทบจอแฮเป็นรองผบ.สูงสุดซึ่งกองทัพ เค เอ็น แอล เอ นี้มีกองกำลังเจ็ดกองพลแบ่งกันคุ้มกันพื้นที่โดยกองพลที่หนึ่งควบคุมพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงบางส่วนและรัฐมอญตอนบนกองพลสองจังหวัดตองอูควบคุมพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงตอนบนและภาคพะโคกองพลสามจังหวัดเกลอะละวีทูควบคุมพื้นที่ภาคพะโคด้านตะวันออกบางส่วนกองพลสี่มาริทวายควบคุมพื้นที่ภาคตะนาวศรีตรงข้ามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กองพลห้าจังหวัดมูตรอหรือจังหวัดผาปูนควบคุมรัฐกะเหรี่ยงตอนเหนือตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนกองพันหกจังหวัดดูปลายาควบคุมพื้นที่จังหวัดกอกะเร็กและจังหวัดเมียวดีตรงข้ามจังหวัดตากจังหวัดราชบุรีและบางส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีกองพลเจ็ดจังหวัดผาอันควบคุมพื้นที่ตอนกลางรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดเมียวดีฝั่งใต้ตรงข้ามจังหวัดตากดังนั้นพื้นที่จังหวัดเมียวดีอยู่ในการดูแลของกองพลที่หกและกองพลที่เจ็ดนอกจากนี้ KNU ยังหนุนรัฐบาลเงา เอ็น ยู จี ฝ่ายต่อต้านมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาส่วนก๊กที่สองคือกองทัพกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี เอ แยกตัวมาจาก KNU ซึ่งพื้นที่ยึดครองของกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ อยู่ตอนใต้ของเมืองเมียวดีไปจนถึงอำเภอพบพระจังหวัดตากสลับกับพื้นที่ยึดครองของ KNU มีฐานที่มั่นสำคัญคือเขตพญาตองสู่ตรงข้ามกับด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีผู้นำทรงอิทธิพลของ ดี เค บี เอ มีสามคนเบอร์หนึ่งคือพลตรีซอซิลเบอร์สองคือพันเอกหม่องสวยวะเบอร์สามคือโกไซ หรือพลจัตวาไซจอลา คนนี้เป็น key man สำคัญ เพราะคุมเมืองสแกมเมอร์บ้านช่องแคบ อำเภอวาเล่ จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก อย่างไรก็ตาม ดี เค บี เอ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด คุยได้กับทั้งมินออนไลน์และ KNU และก๊กที่สามกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ เกิดขึ้นจากการแยกตัวออกมาจากพันเอกนักขมวย โดยพันเอกซอชิตู่ พันโทซอโมโตง และพันตรีเต็งวิน นำกำลังทหาร ดี เค บี เอ แยกตัวออกมาแปรสภาพเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนสังกัดกองทัพเมียนมา ซึ่งรัฐบาลทหารเมียนมามอบให้พันเอกซอชิตู่และกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ จำนวน สิบสาม กองพัน คุมพื้นที่จังหวัดเมียวดี จังหวัดผาอัน และจังหวัดผาปูน รัฐกะเหรี่ยงปัจจุบันกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ยังเป็นทหารสังกัดกองทัพเมียนมา ขึ้นตรงต่อกองบัญชาการทหารภาคตะวันออกเฉียงใต้เมืองเมาะละแหม่ง กลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม มีนักการเมือง มีทหาร มีการปกครองด้วยตนเอง เหมือนประเทศหนึ่ง เมืองเมียวดีที่กำลังตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ หลังจากถูกมาตรการสามตัดเพียงไม่กี่วัน แต่สายป่านของเหล่าผู้นำกะเหรี่ยงเทาที่เชื่อมต่อมายังฝั่งไทย ช่วยประคองให้ธุรกิจต้มตุ๋นหลอกลวงเดินหน้าต่อไปได้ ตราบใดที่บรรดาอาชญากรข้ามชาติยังไม่ถูกกวาดล้าง เหล่าผู้นำกะเหรี่ยงสีเทายังได้รับประโยชน์และประเทศไทยไม่กวาดบ้านของตัวเอง มาตรการสามตัดที่รัฐบาลออกมาก็เป็นเพียงผลสะเทือนในช่วงสั้นๆ เพราะอีกไม่นานกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไทยและทั่วโลกได้อีก